ครับหนึ่งสองสามสี่ห้า กับผมพระมหาดิศักดิ์อุวัฒโนนะครับขออนุญาตมา ถ่ายวิดีโอไว้ก่อนเด้อนะครับครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับกำลังปั่นปูนนะครับ แม่นปั่นปูนอยู่บ่ครับนี่ฮึ ปั่นปูนนะครับ นี่นะครับตั้งแต่เทปูนไว้ตอน บ่ายๆนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับกำลังช่วยกันนะครับครูบาอาจารย์ ไม่รู้จะได้พักได้นอนหรือเปล่านะครับคืนนี้นะครับ นี่ ผู้กำลังเตรียมไฟให้นะครับ อาจารย์ทุ่มนะครับกำลังเตรียมไฟให้อยู่นะครับ โน่นนะครับหลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับ มืดมิดเหลือเกินนะครับมองไม่เห็นใครเลยนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับ กะประมาณนี้นะครับนี่ครูบาอาจารย์ทางวัดบ้านเขาบอนะครับกำลังช่วยกัน นะครับ เอา คันคันบ่นั่งเฝ้านี่เพิ่นหางเง่ามานี่เป็นห้อยเด้นี่เนาะ <laughs> นี่นะครับกำลังทำความสะอาดนะครับไม่รู้ สปอตไลท์ก็แสงไม่ออกนะครับครูบาอาจารย์นะครับมืดมิดเลยนะครับ เด้อนะครับวันนี้ขออนุญาตมาถ่าย วิดีโอนะครับแล้วค่อยจะไปลงที่ เฟซบุ๊ก นะครับครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับกำลังช่วยกัน ปั่นปูนนะครับ เทปูนมาตั้งแต่ตอนบ่ายๆนะครับแต่ว่ามันยังไม่แห้งดีนะครับไฟก็ไม่มีนะครับอยู่ ในระบบนี้นะครับ บางรูปก็ใช้ไฟติดที่ ไฟส่วนตัวนะครับไฟฉายนะครับ นี่นะครับครูบาอาจารย์ที่เป็นคณะช่างของวัดบ้านเขาบ่อนะครับ ทำงาน เอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยนะครับ ไม่ได้มีค่าจ้างแรงงานอะไรเด้อนะครับทำงานถวายเป็น พุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชาอาจริยบูชานะครับ ตั้งใจทำกับปิยภูมิโรงครัวนะครับให้เสร็จสิ้นเพื่อจะได้ใช้งานนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ทำกับข้าวของแม่ค้าแม่ชีญาติโยมนะครับตอนนี้ไปใช้อยู่ด้านในก่อนนะครับเดี๋ยวได้จะรื้อ บริเวณที่มีสปอตไลท์อยู่นะครับจะได้ทุบจะได้รื้อต่างๆนะครับแล้วค่อยจะได้ ทำให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ <laughs> หลวงปู่ พระมหาประกอบสัมปโยโคพระอาจารย์สิริสถิตปัญญาสิรินะครับดูท่าจะปวดหลังเหลือเกินนะครับ โอ้ ไม่ได้ปวดแต่หลังแล้วนะครับแขนนี่ไม่รู้จะยกขึ้นหรือเปล่านะครับกว่าจะ ตื่นเช้ามานะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็งดกันสมาทานบอกวัดช่วงเช้าจะดีมากเลยนะครับ ไม่ใช่งานธรรมดานะครับงานก่อสร้างงาน ถือว่าเป็นงานหนักนะครับ งานหนักจริงๆนะครับ แต่ว่าครูบาอาจารย์นะครับมีความประสงค์นะครับ ที่จะ ทำงานนะครับเพื่อวัดวาพระศาสนาจริงๆนะครับอันนี้เป็น งานของวัดบ้านเก่าบ่อเด้อนะครับพระเดชพระคุณหลวงตา ให้ครูบาอาจารย์นะครับเป็นคนทำนะครับไม่ได้จ้างคณะช่างนะครับ ปัจจัยที่จะใช้ กับคณะช่างกับการจ้างช่างทำงานนะครับก็เลยเอามานะครับ รวมใช้ ลงกับค่าอุปกรณ์ต่างๆหมดนะครับ นอกนั้นก็เป็นค่าภัตตาหารนะครับ นะครับคงจะ หกทุ่มไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะครับ ไม่เคยทำงานก่อสร้างมาก่อนนะครับก็เลย ไม่รู้นะครับว่ามันจะถึงไหนถึงไหนนะครับเห็นแต่ครูบาอาจารย์ทำนี่นะครับกำลัง ปั่นปูนอยู่นะครับ หรือจะเสร็จแล้วนะครับ สิแล้วไว้บนอันนี้
เดียวแล้วครับ
เออ แล้วแล้วบนนี้
ประมาณ อีกเก้านาทีครับ
อีกยี่สิบนาที
ครับ มันแหงลง
เอาก็สิแล้วไว้แท้
เพราะว่า
ซุ่มนั่นเดี๋ยวบันนี้
ลงฟอร์มนะครับ
ลงฟอร์มละตี
ลงฟงลงฟง ลงฟองอะไรอย่างเงี้ยปักมาเลย
โอ้
ฟองลงฟอง ประมาณนี้จัก สามสิบนาทีใช่ไหม
สามสิบนาทีก็แล้วเนาะ
ครับ
โอ้ใครอยู่ดอกกันสิได้นอนอยู่ดอกกัน
ก็เปิดหนาแล้วไม่เปิดหนาแห่งไร
ครับนี่ช่างไฟนะครับผู้ให้แสงสว่างแก่ผู้อื่นนะครับ ยกไฟให้
พัดลมเที่ยวพิษเที่ยวเปิดนะครับพัดลมมายังวื้อๆอยู่ในแห่งแล้วตอนนี้
แสดงว่าร้อนนะครับทำหาพัดลม
รับเลี้ยวรับอีก
ดับเองโดยอัตโนมัตินี่ โน่นนะครับครูบาอาจารย์ทำมาแต่โน่นนะครับ จักรถขับเอามาที่นี่ไหม เอามา
สิบห้าคิว
สิบห้าคิว สิบห้าคิวด้วยกันนะครับ โอ้
สิบห้าคิวสิบห้าคิวครึ่งมั้งมากสิบห้าคิวนะ สิบห้าคิวเนาะ
สิบสิบห้าคิว เบิดเบิดเดือนพฤษภานี่สิแล้วบ่ครับปู่ครับ
เฮ้ยครับ
อันนี้แล้วนี่เฮ็ดลงครัวนี่ครับมัน
บ่แล้วครับ
พฤษภามิถุนามิถุนานะครับประมาณมิถุนา
คันนี่
อาจสงไปอีกเนาะครับ
ครับ
อาจสงไปอีกก็สิพุ่นแล้วหัวที่เข้าพรรษาพุ่นแล้วเนาะครับเนาะ นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับประชุมคณะสงฆ์นะครับ ปรึกษากันว่าต้องทำอาสน์สงฆ์อีกนะครับด้านในนะครับก็เลย คงจะเข้าพรรษาพอดีนะครับงานก่อสร้าง เฉพาะกับปิยภูมินี้นะครับหอแก้วนี้ยังไม่นับนะครับหอแก้วนี่คงจะหลายปีอยู่นะครับ เฉพาะกับปิยภูมิโรงครัวนี้นะครับ เด้อนะครับ กับผมอาตมาภาพยังไม่กลับนะครับได้ยินเสียงคณะช่างกำลังทำงานก็เลย ขออนุญาตมาไลฟ์สดนะครับถ่ายวิดีโอไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยจะไปลง เฟซบุ๊ก ทีหลังนะครับ นี่นะครับหลวงปู่พระมาประกอบสัมปโยโกที่สัมภาษณ์ไป เมื่อตอนกลางวันนี้นะครับ โอ้ยประธานเสียงสว่างออกมามันสิเป็นจังไดเนาะ หรือกลางคืนแห่ง เนียนดีก็ก็เว้นบ่ครับ
เปิดไฟเบิ่งกับจบดีสิก็มันจะเนียนอยู่ครับ
โอ้ ผมย่านตั้งแต่มีแนวมา ประทับรอยไว้นี่แล้วหรือหรือบ่ได้เกี่ยว
มันประทับไปแล้วครับอยู่แจพุ่น
หรือบ่ได้เกี่ยวกันวะ
อันปั้นแล้วบ่เป็นหยังครับ
ปันแล้วบ่เป็นหยังเนาะ
มันคือหนามันแข็งแล้ว อันแนวประแลนพากับบ่เป็นหยัง นอกจากว่ามันสิสยานมาแบบ
มากอีหลีเด้แต่เก่าแต่เทปูนไว้นี่เพิ่นมักให้เด้ประทับรอย
แรงมันก็ลบไปแล้ว
ผู้ แสดงว่าอาจารย์ณรงค์ชัยเริ่มจะ วิงเวียนศีรษะแล้วนะครับไฟ สปอตไลท์แต่เก่ามันคือจะแจ้งกว่านี้อยู่นี่มั้ง
เน่าแน่เนี่ยเอาออกไปก็ แมงไหม้มันที่ลงนั่นเลยเนี่ย เอาออกเลยครับประปัน โอ้
โอ้
จมนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะ แมงไหม้ลงมาทางเฮาสิเฮ็ดมันเฮ็ดบ่ได้บัดฮะ
นี่นะครับครูบาอาจารย์ที่ช่วยงานกันนะครับ ท่านว่าประมาณสามสิบนาทีนะครับแต่กับผมว่าหนึ่งชั่วโมงไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านะครับ ประมาณชั่วโมง นะครับ นี่จะได้บุญ จะได้บุญกับครูบาอาจารย์นะครับเวลาไปบิณฑบาตมานะครับจะได้บุญกับคณะช่างนี่แหละครับที่ได้ฉันภัตตาหาร ฉันข้าวให้นะครับ สาธุอนุโมทนาเด้ออันนี้เป็นความร่วมมือความสามัคคีนะครับเหมือน ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้นะครับสุขาสังคัสสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงแห่งสงฆ์แห่งหมู่คณะนะครับนำมาซึ่งความสุขความสะดวกสบายความสำเร็จทุกอย่าง ทุกประการนะครับเอากับผมอาตมาภาพขอหยุดการไลฟ์สดและขอไปพักจำวัดเพียงเท่านี้ก่อนเด้อนะครับ